เดี๋ยวผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้อยู่กับรายการ Kuytalk นะครับ อยากถามพี่หน่อย ว่าเราทำหน้าที่ส่งเด็กใช่ไหมผมเคยได้ยินมาพี่ชื่ออะไรครับ
ใช่ครับใช่ ผมเหรอครับผมชื่อชอนครับพี่
ชอนนี่คือในวงการใช่ไหมพี่ที่เขาเรียกกันว่าชอน
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ปกติแล้วพี่ส่งเด็กนี่ วันหนึ่งนี่กี่คนได้ครับ
วันหนึ่งใช่ไหมครับวันหนึ่งก็ประมาณ20-30คนครับ
30 คนพี่มีเช็คของไหมเช็คเด็ก
เช็คใช่ไหมก็ถ้าเกิดเด็กมาใหม่ๆแบบเนี้ยเราอะ
ดมไหมดม
ไม่ไม่ไม่ถึงกับขั้นดงอะก็คือ เราจะบอกก่อนว่า
เลียไหมเลีย ไม่มีไม่มี
มีบ้างครับเดีย แต่ส่วนมากอะ process หลักๆก็คือขอดูหุ่นขอดูหน้าอกอะไรแบบเนี้ย
เราทำไงพี่ก็ให้เขา คอมาหรือว่าเขาถ่ายรูปมา
บางคนก็คอมาแต่ถ้าเกิดว่าผมอยู่ในพื้นที่ที่ส่งจริงๆอ่ะผมจะไปถึงห้องเลย
ถ้าเขาเด็ดๆเรามีสาวไหม แอบสาว
ผมจะใช้ ผมจะใช้เครดิตฟรีครับ ใช้
ยังไงพี่ยังไงครับ
เครดิตฟรีเนี่ยก็คือว่าสมมุติเรามีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าเรียกเด็ก10คนฟรี1คน
อ๋อ
ผมก็ใช้เครดิตฟรีนั่นแหละ
อย่างนี้ต้องเรียกไป จัดงานหมู่บ้านเลย10 คน มีเครดิตฟรีด้วยครับ
ใช่ใช่ก็คือว่าเราอ่ะเราจะเป็นประเภทแบบ ต้อง test ของก่อนเช็คของก่อนเพื่อที่จะแบบเราจะโปรโมทให้กับลูกค้าได้เชียร์ลูกค้าได้อ่ะ
แล้วเราเชียร์ไงปกติเวลาเราเชียร์
ปกติเชียร์สมมุติ โทษนะครับยังเดี๋ยวขอสอบถามก่อนขอสอบถามก่อนว่าเราชื่อ
อย่างเงี้ยเย้ เอาผมชื่อเป๊กครับชื่อเป๊ก
อ๋อชื่อเป๊กใช่ไหมครับ
คุยตั้งนานครับ
สมมติว่าเป๊กเรียกเด็กจากพี่
ครับ
ผมก็จะบอกว่าเออคนนี้นะคนนี้งานดีนะ feel แฟน feel แฟนได้
อ๋อ feel แฟนนี่หมายถึงไง
feel แฟนก็คือเขาจะทำตัวแบบ
อ๋อกัดกันหนุ่งกันหนิงอย่างเงี้ย
เป็น ใช่กันหนูกันหนิงแบบ
อ่า
ล้วงนมอะไรอย่างนี้ได้เหมือนมุดลงไป
อ๋อมันไม่ใช่แพ็กเกจเสริมอะพี่
ไม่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 ครับ
ก็คือไอ้ feel แฟนนี่ได้ทุกอย่างเลย
ใช่ feel แฟนนี่ได้ทุกอย่างเลย
ดมรักแร้ได้ไหม
ถึงขั้นเลียเลยครับเลียเลยก็ได้
เลียก็ได้เหรอ
ใช่ถ้าเหมือนกับน้องจ้างไปน้องสามารถอมหัวแม่เท้าได้เนี่ยก็คือทำได้เลย เลียร่องเท้าเนี่ยเลียร่องเท้าเนี่ยสามารถ เลียได้เลย
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
ก็ถ้าอันนี้ถือว่าเป็นเกี่ยวกับขั้นเอ็นแรงก็2,500ถึง3,000 4,000เลย
2,500 นี่คือเลียแม่เท้าได้เลยพี่
เลียหัวแม่เท้าได้เลย
โอ้โหพี่จัดให้ผมสักคนนะ
ได้ได้ได้
แล้วเราเช็คเสร็จแล้วเรา เชียร์ลูกค้ายังไงก็แบบว่าคนนี้หุ่นดีแบบนี้แบบ
คนนี้นะ พี่ น้องเป๊กก็คือว่า นมอ่ะเขาจะทำแต่เขาจะบอกว่า
อื มเราได้ดูไหมพี่
จับเลยน้องใช่ก็คือเรา
อ๋อจับได้เลยเหรอ
test เรา
โอ้วงการนี้มันจะได้
สัมผัสเลยสัมผัสเลยบางคนทำนมมา
อืม
นมก็สวยก็จริงนะแต่ว่านมมันแข็ง สุดเหมือนลูกค้าบางคนก็ชอบแบบนมนิ่มๆธรรมชาติทำได้แต่ขอให้แบบนิ่มๆเราก็เชียร์ได้เลยบอกว่าคนนี้ทำนมนะแต่ว่านมอ่ะจะนิ่ม แต่เหมือนคนนี้สมมติเขาไม่ได้ทำนมแต่นมเขาเล็กก็บอกว่าพี่คนนี้เขาไม่ทำนมมานะแต่พี่ไม่ต้องซีเรียสหรอกเพราะสุดท้ายแล้วพี่ดูดแค่หัวนม
อืม
พี่ไม่ได้ดูดทั้งเต้า
แต่ว่าเด็กเอ็นนี่2,500คือดูทั้งเต้าได้เลย
เราก็ต้องตกลงกับเด็กอีก
อ๋อแต่ว่าไม่มีนะส่วนมากไม่มีครับ
ไม่มีครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็เรียกไปทำอะไรพี่ชงเหล้าเหรอ่ะ
ส่วนมากชงเหล้าบ้าง อาจจะมีแบบชงท่อมบ้าง
ชงท่อมก็มีครับ
มีครับ
ยีให้ด้วยไหม
มีนะบางงานอ่ะบางงานถึงขั้นจ้างให้ไปยีท่อมต้มท่อมให้
อืมต้มท่อมเลยพี่
ใช่ครับ เดี๋ยวชนแก้วก่อน
ได้ครับโอ้โหมันสองเลย
เชียด
อืมของดีของทิ้ง แล้วอยากรู้ครับเด็กเอ็นนะส่วนมากมันจะมีประเภทงานไหมพี่
มีครับมี
อย่างแบบเป็น standard ธรรมดาทั่วไป
standard ก็คือเป็นเอ็นปกติ
อย่างปกตินี่คือดูดทั้งเต้าได้แล้ว
ไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้ไม่เอาโอเค
ยังไม่ได้เอ็นปกตินี่ก็คือเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวครับ
อ๋อ
แล้วอันที่สองก็คือ เอ็นนัว
เอ็นนัว
ครับ
เอ็นนัวนี่คือ ทั้งเต้าใช่ไหม
เอ็นนัวนี้ก็คือ
เอายังไม่ใช่เหรอ
อย่างเอ็นนัวนี้ก็คือ โอบได้กอดได้หอมแก้มได้
อ๋อ นัวเนียนัวเนีย
ใช่ใช่ นัวเนี่ยส่วนเอ็นแรงเอ็นแรงก็คือประมาณว่า
ผมไม่ตีนเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ข้ามจากเอ็น
อ๋อยังไม่ถึง
นัวนะ ข้ามจากเอ็นนัวไปเรียบร้อยแล้วแต่อาจจะแบบแควกแควกลงแควกลงด้านใต้อ่ะ
จะคู่เหรอ
ใช่แควกแควก
เอ๊ะ
เด็กอาจ ลูกค้าอาจจะแควกของเด็กได้แล้วก็เด็กอาจจะแบบ
เด็กก็แควกได้ด้วย
มวบของลูกค้าได้
อ๋อ
แล้วอยู่ที่เขาตกลงกัน
บวบเลย อันนี้เอ็นนัวนี่เท่าไหร่
อันนี้เอ็นแรงแล้วแหละ
เอาเอ็นแรงเท่าไหร่
เอ็นแรงนี่ต้อง 3,500 ขึ้น
3,500ขึ้น
ใช่ใช่ครับ 3,500 ขึ้น
แล้วแบบสุดเลย ขั้นสุดเลย
สุดเลยคือ NV
อ๋อ NB นี่คือเคยได้ยินมาแบบ อย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ NV นี่ก็คือเราอาจจะไปเที่ยวลูกค้าก่อนแล้วก็จบด้วยการ หยับโยงกัน
ก็โยง
หยับโยงหรือว่าถ้าภาษาใต้เรียกว่าซาลาเมา
ซาลาเมา
ไอ้ถ้าเกิดส่งรูปมาใช่ไหมเด็กเยอะอะไรแบบนี้โอ้เด็กบางคนหน้าตาดีว่ะ แต่บางทีคือนึกออกไหมเราก็คนนะ
ครับ
มนุษย์คนนึงเนี่ย
เราก็จัดเลย
แต่ว่าเราไม่ได้เรียกคนอื่นเรียกส่งไปก็นั่งสาวสาวพังแล้วกดส่งสาวสาวกดสาวสาวกดส่ง อันนี้คือที่ผมเลือกทางนี้เพราะว่าอย่างน้อย เรามีความเงียบในตัวเราไม่ต้องไป เที่ยวข่มขืนหรือว่า
อ๋อ
แย่งแฟนใครอะไรแบบนี้
เออ
เราก็แค่สาวผ่านรูปไป
โลกสวยด้วยมือเรา
ใช่โลกสวยด้วยมือเราจบ แล้วสร้างรายได้ให้กับเราด้วยส่งมอบความสุขให้กับคนอื่นต่ออีกด้วย
เออ
จบครบ
อืม
ในงานเดียวใช่
แต่ที่เดียวเลย อืม ที่เขา
ถามต่อได้เลยนะครับถามได้เลยพี่ตอบได้หมดเลย ไม่ซีเรียสเลย
เด็กพี่เนี่ยสมมติว่านอกจากสาวเกินเลยกว่านั้นมีไหม
หมายถึงว่า นอกจากเอ็นนัวเหรอ
ไม่หมายถึงเด็กที่พี่มีในสังกัดอะ นอกจากพี่สาวแล้วพี่มีแบบ
ก็ถ้าเหมือนเกิด
บียอนกว่านั้นไหม
สมมุติไปต่างจังหวัดนะไปภูเก็ตอะไรแบบนี้แหละ
อ่าครับ
แล้วเด็กที่เราเคยส่งงานมาเนี่ยเราไปเที่ยวกับเพื่อนกับน้องอะไรแบบนี้ อยากจะแบบ ให้น้องเขามาดูแลหน่อยอะไรแบบนี้
เออ
พอมาดูแลแล้วก็บางทีก็กินลงกินเหล้าเกินเลยกันเลยก็เกิดการสลามาวกันเกิดขึ้นใช่
เกิดเอาขึ้นได้หมดเกิดขึ้นได้หมด เกิดขึ้นได้หมด
เพราะเด็กบางคนถ้าเกิดเราคุยกันรู้แล้วส่งงานกันแล้วเราจะรู้สไตล์เด็ก
อืม
ว่าเด็กคนนี้จะเป็นประมาณไหน
ครับมีเด็กเอ็นแบบกลับบ้านเขียวหมดอะไรอย่างงี้โดนดีดนู่นนี่นั่นมีไหม
สามารถคุยเล่นได้ไหม บางคนก็มีนะบางคนก็มี
ตูดเติดเขียวหมด
คือเอ็นนัวบางคนลูกค้าก็แบบเขาหยาบเกินเล่นแรงกับเด็กเกินแล้วลงไปดูดหัวนมเด็กหน้าอกอะไรเด็กนี่เขียวช้ำหมดมีอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยมี
อืม แล้วพี่รับมือไง
อันนี้คือ
สมมติมันเกินกว่าขอบเขตที่เด็กที่เราส่งเด็กให้อ่ะ
อันดับแรกเราก็ต้องคุยกับเด็กก่อนว่าน้องยินยอมหรือตกลงกันหรือเปล่าแต่ว่าการที่เราบอร์ดงานจริงๆแล้วมันก็เป็นอินแรงนะก็คือ น้องส่งมาเนี่ยเท่ากับว่าน้องยินยอมรับงานระดับหนึ่งแล้วเราแจ้งแล้วว่าลูกค้าเล่นแรงนะ เขาก็โอเคเด็กก็ไม่ซีเพราะว่าเด็กเขาส่งงานมาเท่ากับว่าเขายินยอมที่จะรับงานเราแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดประเภทแบบ เราไม่ได้แจ้งก่อนอะไรแบบนี้มันจะเกิดปัญหาตามมาหลัง บางคนเด็กอ่ะอาจจะแรงกว่าลูกค้าอีกนะพอเห็นลูกค้าแรงมาเนี่ย
อ๋อ เอาจริงเหรอ
บางคนลูกค้าจกแค่ข้างบนแต่เด็กอ่ะจก
ล้วงไปเลยใช่ไหมล้วงข้างล่างเลยเหรอ
ล้วงไปข้างล่างเลย ใช่
โอ้เด็กไม่ธรรมดานะพี่
ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่เจอคนเยอะๆอย่างนี้แบบจัดการเด็กพี่มีวิธียังไง control เด็กไม่ให้เขาแบบออกนอกลู่นอกทางมั้ง
ออกนอกลู่ออกนอกลู่ออก
คือมีกฎของกลุ่มเงี้ยเหรอ
คือจะเป็นกฎอันนี้มากกว่าเด็กกับเราเนี่ย
อ่าครับ
ในส่วนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับดีลงานอะไรส่วนมากเด็กถ้าเกิดอยู่กับเรานานเขาก็จะไม่ค่อยดีล
อ๋อก็คือ ถ้าคือดีลกับลูกค้าเองเราแบนเลย
ใช่ใช่
แบนเลยวันหลังไม่ได้ละไม่สาวด้วยละ
ใช่ ใช่เราก็จะแขวนเราจะแขวนเลย
ไม่ ไม่ร่วมละแขวนเลยคือประจานเลยเหรอ
แขวนไว้ในกลุ่มเลยเพราะว่าเรื่องนี้โมส่วนมากเขาจะซีเรียสกัน
เรื่องนี้ต้องถึง ครูอังคณาใช่ไหม
ไม่ต้องถึงเนี่ยก็คือเราจบที่เราเลย
อืมก็คืออ๋อเขาจะซีเรียสกันใช่ไหมปกติมันเหมือนหยามหน้าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือถ้าเขาดีลกันเองแล้วสุดท้ายมันรายได้เราก็หายด้วย
ประมาณนั้นครับ
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ มีอะไรอีกไหมครับมีอะไรอีกถามได้เลย
ไม่มีแล้วจริงๆก็วันนี้ก็กระจ่างพอสมควรแล้วว่าแต่ เวลาจะเรียกเรียกยังไงครับ
เวลาจะเรียกใช่ไหมตอนนี้คือมันมี แพลตฟอร์มหนึ่งเรียกโดยที่
TikTok
ไม่ใช่ มันเป็นเว็บไซต์หาเด็กได้ทั่วประเทศ
อุ้ยกูด
พี่สอบถามก่อนเรามีเมียยัง
มันมีนะครับมีครับ
อ๋อถ้ามีเมียนี่อันนี้คือง่ายที่สุดเลยไม่
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้อ๋อ
เรียกได้ง่ายที่สุดเลย
วันนี้ชี้ช่องทางเหรอ
เรียกได้ง่ายที่สุดเลยเมียน้องเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลย เราแค่เรียกเราแค่ search ใน Google search Google พอเราเรียกเข้าไปเนี่ย
อ่า
search เลย
อ่า
เด็ก enhub.com
อ่าเดี๋ยวผม search ดู search ดูครับยังไงวะ
มันจะเด้งโผงขึ้นมาเลย
จริงเหรอ
เด้งโผงขึ้นมาเนี่ยเราก็กดเข้าไป ทักหาแอดมินได้เลย แล้วก็
ก็คือเรียกกับตรงนั้นเลย
ใช่
ไม่แคตตาล็อกอยู่นี่เราก็เลื่อนเลื่อนดูเอาชอบคนไหน
ใช่ สมมุติเราอยู่ภูเก็ตนะไปเที่ยวภูเก็ตแล้วก็เลือกเด็กในภูเก็ตเด็กภูเก็ตก็ขึ้นมาเลย
อ๋อ คือผมไปอยู่ไหนก็เลือกได้ที่นั่นเลยทั่วประเทศเลยใช่ไหม
ถูก ต้องถูกต้องครับ
มีต่างประเทศด้วยรัสเซียอะไรอย่างเงี้ย
รัสเซียใช่ไหม
ครับ
รัสเซียตอนนี้เรากำลังดิว
ปูตินอยู่เหรอะคุยกับปูตินอยู่เหรอ
แบบ ดิวเกี่ยวแบบว่า สมนอพุชคอฟอยู่ ตอนนี้เราก็ดีลกับนายทุนที่รัสเซีย
รัสเซียอยู่
สมนอฟพุชคอฟ
ครับ
ก็คือเนี่ย ถ้าเกิดว่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม
ใกล้จะเสร็จแล้ว <laughs> ยังไม่จบนะยังไม่จบ พอเราเข้าไปเรียบร้อยเนี่ย หาเด็กเอ็นเรียบร้อยแล้วเราจ้างเด็กมาคุยงานเรียบร้อยเราสามารถลบแชททิ้งได้เลย
อืมลบจัดทิ้งเลย
ใช่ แต่ว่าประวัติ
ไม่เหลือร่องรอย
ไม่เหลือเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรา
โอ้สุดยอด
ไปค้นหา เรียกผ่านโมอะไรแบบนี้ใช่ไหมเกิดวันดีคืนดี
อ๋อเด็กมาเห็นเมียมาเห็น
ใช่
จบเลยอย่างงี้
จบเลยเพราะว่าไลน์มันกู้ไอ้นี้ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
กู้แชทได้แต่เว็บเนี่ยคือเราลบไปเลย
แต่แล้วผมมั่นใจได้ไงพี่ว่า มันออนไลน์ไง scam มันเยอะ แล้วผมมั่นใจได้ไงพี่ว่าไม่ใช่ scam
อ๋อไม่ใช่สแกมเมอร์กลัวว่าจะโดนหลอกไหม
อ่าแล้วโดนออกโอนเงินอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือว่าเราเนี่ยเราเรียกมันเป็นการ โอนเงินเข้าในระบบของ บริษัทของเว็บ
บริษัทเลย <laughs> เอา
บริษัทของเว็บ
เอาได้ได้เลย
เป็นการบริษัทนะของเว็บนะ เรื่องตัดปัญหาเมียกูเมียมาเจอเนี่ยตัดไม่ได้เลย
อะไร บริษัทบริษัท
เออมันเป็นการโอนเข้าไปในรูปแบบของบริษัทของเว็บ คุยงานแล้วจบลบแชทได้เรียบร้อยเลยไม่ต้องกลัวเลยว่าเมียเราเนี่ยจะ
เออจะไม่โดนแน่
มาเจอ ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็คือมั่นใจได้เลยว่าไม่โดนเมียจับได้แล้วหนึ่ง
ไม่โดนแน่นอน
แล้วก็ไม่ โดนสแกมแน่สอง
ใช่ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมลอง
เรียกอัตโนมัติในเว็บได้เลยไม่ต้องแชท
อืม
พูดเลย ยูเออไม่ต้องผ่านแชทก็ได้เรียกแบบ
ไม่ต้อง โดน โดน
เดี๋ยว
ไม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม action
โดนเส้น เฮ้ย อะไรนะฮะ
หนึ่งสองสาม action
เอาเลย
เอาเอาไหวกันเลยเนี่ย
หนึ่งสองสาม action
พอแล้ว โดนเส้นโดนเส้น
อ่ะ หนึ่งสองสาม action น้องสามารถเรียกอัตโนมัติผ่านเว็บได้เลย ไม่ต้อง ผ่านไลน์แอดมินใดๆทั้งสิ้น
โอเควันนี้ก็รายการส่งเด็กโทษไม่ไหวแล้วผมปวดท้องนะโอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ